ต่อ EP 3กันเลยนะครับ EP 3นี้ผมว่าผมจะตัดไม้ต่อนะครับผมไม่รีรอแล้ว ว่าตัดไม้ผมก็เยอะอยู่นะเพราะก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเคนะครับ โอเคนะครับผมก็จะไปตัดไม้กันเลย อันนี้ผมยังไม่ได้เก็บเวลเก็บอะไรเลยเนาะพี่วัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นกำลังสร้างตัว วัยรุ่นกำลังสร้างตัวนะกับนะ <laughs> พูดอะไรของผมเนี่ยโอ้เดี๋ยวมันจะเข้าวันนี้ นี่ก็มาละโอเค โอเคโอเค ก็ไปกันเลย EP 3นะครับนี่คือ EP 3จำไปนะครับวัยรุ่น <laughs> EP 3ก็ต้องอยู่ที่เดิม EP 3นี่ตอนกลางคืนยังวะ มันยังไม่มีคนเกะเลยนะ ตอนที่ดูอะ มันใช่ป่ะมันเนี้ย อ๋อมาแล้ว อ๋อนี่มันก็จะใช่เนาะ เนี่ยผมรุ่นเก่าไง รุ่นเก่าก็หลง กลางกันนี่หว่า ตัวยังไม่ได้ปรับอะไรนะเป็นแบบนี้ ไม่ปรับเลยว่า เอ้ยผมว่าผมน่าจะปรับผิดนะ จับตกแล้ว น่าจะปรับผิดนะครับ จะปรับก่อน วิธีปรับแล้วก็ ไม่อยากจะมองว่าผมปรับเป็นญาติผมสอน <laughs> บ้าหรือเปล่า ผมปรับผิดอันนี้หรือเปล่าวะอันนี้นี่ นี่อันนี้ถูกต้อง ไม่รู้ใช่ไหมลองวิ่งดู ไม่ใช่ก็คือใช่ แย่ก็คือไม่ใช่รู้จักปะ วัยรุ่น FF จะใช่แล้ว ไม่ได้มันต้มเลยเอา ทุกคนผมเจอไม่ดำ ว่ะเจอไม่ดำแล้วว่ะ เราจะไม่แต่เพราะว่ามันตัดยากมากอันนี้เจอ หรือว่าผมว่าผมน่าจะเจอหมู่บ้านนะ เดี๋ยวนี้ น่าจะมีหมู่บ้านอยู่ เดี๋ยวผมปรับผิดหรือเปล่าวะไหมทำไมมันไม่ลดเลยวะ ปรับก่อน งงทำไมเลือดอาหารไม่ลดเลย ว่านี่วะ หรือเปล่าวันนี้ จะเจอหมู่บ้านไหมวะวันนี้ โอเคนะ จะเจอไหม ผมน่าจะไม่เจอหรอก ไม่รู้ไม่เอาวะ เจอประตูนี้เครื่องนะครับผม เดินดีกว่า อีที่ผมก็ปรับที่ผมบอกเหมือนเดิมเลยนะ โอเคนะ ไปกันต่อ ทีมอัตโต โอเค ผมรักเกมอาร์โต ก็เป็นคนดีนะเกมอาร์โตไม่ใช่มันไอเหี้ยตัวนี้เออ นี่เรื่องของผม ตรงตัวนี้มัน ไอหน้าหีรู้จักไหมทุกคนไอหน้าหีฉายาลุงไอโทนี่ โอเคนะ EP นี้ผมเก็บไม่ผมเจอเกะผมก็ไปฆ่าเกะก่อน เร็ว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 เกะเปล่าวะก็ไม่ใช่วะ ตลาดแล้วเนี่ย หิวเกะเกิน โอเคนะ แล้วโอเค ก็คลิป EP นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเราก็จะมาเจอกันอีก EP 4 EP กดหินให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมว่าหินมันจะแข็ง ขนาดไหน เราไม่รู้ว่าหินมันจะแข็งขนาดไหน มันจะแข็งหรือเปล่า แข็งมันแข็งแต่ ไม่จะพูดจริง โอเคนะว่าคลิปในวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ EP ที่4แล้วโอ้ EP ที่4ใช่ไหมเออ EP ที่3ดิเออ EP 4เออ EP ไหนวะ อ๋อ EP 3ครับก็แค่นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย เดี๋ยว ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่ โอเคนะครับ โอ้ก็ชนะ ก็เหลือศูนย์มันก็ไม่ต้องเติมมันไปดิ โอเคแค่นี้ครับบ๊ายบาย